ชาวเน็ตบางคนเป็นห่วง หลังหน่องธนาเช็ดตัวให้น้องวันใหม่ แนะน้องโตเป็นสาวแล้ว ให้คุณแม่เช็ดตัวดีกว่า ต้องยกตำแหน่งพี่ชายแสนดีให้เลย หลังน้องสาวคนเล็กของบ้าน ฉัตรบริรักษ์อย่างน้องวันใหม่ วัย สิบสอง ปี ที่เกิดอาการตัวร้อนไม่สบาย เนื่องจากโดดเล่นน้ำที่สระน้ำ งานนี้พี่ชายหน่องธนาเป็นห่วงหนักมาก ต้องรีบเอาผ้าขนหนูไปชุบน้ำ แล้วนำมาเช็ดตัวให้น้องวันใหม่ทันที โดยหนุ่มหน่องได้โพสต์คลิปเช็ดตัวดูแลน้องสาวลงในอินสตาแกรม พร้อมบอกว่าเห็นสระน้ำเป็นไม่ได้ โดดตูมโดดตูม สรุปตัวร้อนไม่สบาย นอกจากเป็นลูกชายเบอร์หนึ่งแล้ว พี่ชายก็เบอร์หนึ่งเช่นกัน ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มหน่องที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นพี่ชายที่แสนดี เทคแคร์ดูแลน้องสาวมาก แต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตบางรายกลับไม่เห็นด้วย บอกไม่เหมาะสมที่พี่ชายมาเช็ดตัวให้น้อง เพราะน้องสาวโตเป็นสาวแล้ว ทำไมไม่ให้แม่เป็นคนเช็ดให้ ซึ่งได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า น้องวันใหม่โตเป็นสาวเบอร์เรอแล้ว คุณแม่เช็ดตัวให้ดีกว่า น้องโตเป็นสาวแล้วนะคะ คุณเฮียเฮียทั้งหลาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ